เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว
รปภออกไปแล้วใช่ไหม อู้ เสร็จฉันละเจ้าตู้เซฟ ไปแล้วนะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ใช่ไหม มันต้องเป็นของฉันแล้วล่ะ เร็วเข้า หมอบลงกับพื้น แล้วก็เข้าไปเผด็จศึก เฮ้ย เร็วเข้าสิ ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฉันมาแล้ว ต้องดึงตัวขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้อ ฮะ มองหน้ามีปัญหาเรื่องไงพวก แบบนี้ก็ยังชั่ว ฉันจะได้เป็นเศรษฐีแล้ว แค่ต้องไขรหัสนี้ให้ได้ นั่นแหละ โห มันสวยจริงๆเลย หา
จับได้แล้วเจ้าหัวขโมย
คิดสิ คิด
เอางั้นเหรอ ไม่เข้าท่าเลยนะ
ไม่เข้าท่าจริงด้วย
นายต้องใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน
เกมนี้ห่วยชะมัด ทีนี้จะปล่อยฉันได้หรือยัง ฉันว่ากุญแจอยู่ในนี้นะ
ฉันว่าฉันเก็บมันไว้ในนี้นะ
อย่าบอกนะว่าเธอทำมันหาย
อ่าก็คงงั้นละมั้ง
บันเทิงของจริงแล้วสิงานนี้
นั่นสิ
เอลลี่ กิ๊บติดผมเธอ ฉันว่าเราใช้มันได้นะ ถ้าเธอทำกุญแจหาย ให้หักกิ๊บติดผมเป็นชิ้นแบบนี้ จากนั้นก็กางมันออกมาให้มันยืดเป็นเส้นตรง ขยับมันไปมา และจากนั้นในไม่กี่วินาที ก็เรียบร้อย
มัน work จริงๆด้วย
อู้เจ๋งสุดๆไปเลย ที่นี่ขันให้ฉันด้วย หู เกือบแย่แล้วว่าไหม
ฉันหลงกลนายจนได้ นายหนีกฎหมายไปไม่ได้หรอกไบรอัน
อู้สาวนี้ลูกดูภูมิฐานนะเนี่ย ลูกรีดเองเหรอ นั่งลงแล้วก็กินอาหารเช้าก่อนสิ นิวเทลล่าทั้งหมดเป็นของลูกนะ กระปุกใหม่เหรอ ไม่ต้องทาขนมปังให้ยุ่งยากหรอก เจ้าเนี่ยคือที่สุดอยู่แล้ว มาหาแม่มา โอ้เหมือนกินขนมเป็นอาหารเช้าเลยอะสวรรค์บนช้อนชัดๆเลย เอาเข้าปากแทบไม่ทันแน่ โอ้มันเลอะหน้าฉันไหมเนี่ย อ๋อฉันนี่สกปรกจริงๆแต่ฉันก็ภูมิใจนะเพราะแขนเสื้อช่วยได้ไงล่ะจริงไหม แต่บางทีมันก็มากเกินไปแฮะ เออชีวิตจะเลอะสักหน่อยเป็นไรไปอะแบบนี้ดูตั้งใจมากกว่า เอาละเกือบเสร็จแล้ว ต่อรอบสองเลย เจนนิเฟอร์ อะไรเข้าสิงให้ลูกสาวแม่เป็นแบบนี้เนี่ย โอ้สมองแม่ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ของโปรดฉันเลยเออแย่ดูนี่สิ ต้องทาขนมปังด้วยฉันไม่ใช่สัตว์ซะหน่อย ไม่มีแซนด์วิชไหนดีไปกว่าอันนี้อีกแล้วอืม อร่อยเหาะไปเลย โอ้เลอะหน้าใช่ไหมเนี่ย เกือบไปแล้ว
นี่คือที่ที่เราพบกันครั้งแรก
ฉันยังจำได้เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานเลย
รู้ไหมว่า มันก็อาจจะเป็นที่ที่เราจูบกันครั้งแรกได้ด้วยนะ โอเคใช้ได้ นั่นเสียงอะไรน่ะ นั่นแม่ฉันนี่หว่า แม่มาทำอะไรที่สวนเนี่ย ไม่จริงนะอย่าบอกนะว่า ฮะ อะไรน่ะ เห็นเห็นอยู่ว่าฉันหลับแล้วทำไมแม่เสียงดังขนาดนี้เนี่ย ออกไปได้แล้ว ฉันรอย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ไหวแล้ว พยายามสงบสติอารมณ์ แม่ไม่เห็นเหรอว่าผมนอนอยู่บนเตียงเนี่ยเฮ้ย นี่มันไร้สาระชัดๆ
จริงเหรอฮาสุดๆเลย
ฉันอยากจะตัดหูทิ้งแล้วเนี่ย อ่าเธอนอนลงมาแล้ว คราวนี้ก็ไล่ไม่ไปแล้วสิ
แถวนี้มีอะไรอร่อยๆกินบ้างเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ โน้ต เอลลี่ห้ามแตะ แต่มันขนมโปรดฉันนะ ไม่สนหรอก แม่ เงยเอลลี่วันนี้เป็นยังไงบ้างลูก ถ้ายืนลูกแปลกๆนะหลังลูกเป็นอะไรหรือเปล่าหนูแค่ดีใจที่เจอแม่ค่ะคิดถึงแม่ทั้งวันเลย แม่ยังไม่รู้เรื่อง ยังปล่อยมือไม่ได้ที แหมน่ารักจริงเชียว ง่ายจริงๆ ทีนี้ก็ขอเอากลับแล้วนะ มื้อค่ำใกล้เสร็จแล้วเวลลี่ หมดแล้วเหรอ ไม่นะ แม่ซื้อเยลลี่รสเปรี้ยวมาเหรอ น่าอร่อย คิดใหม่นะหนู กินขนมก่อนมื้อเย็นได้ยังไง ของว่างแบบนี้ healthy กว่าเยอะ ให้กระต่ายกินนะสิ อีไม่ล่ะขอบคุณ อืม อันเดียวก็คงไม่เป็นไรมั้ง อืม แม่ตาดีสุดๆเลย ไม่ ไม่ได้หรอก แต่ฉันหิวจริงๆนะ นึกออกแล้ว
ใช้เทปกาวสองหน้าแปะไว้ที่เปีย ลอกออกด้านหนึ่ง เอาเยลลี่รสเปรี้ยวขนาดเท่ากันมา แปะลงไปด้านบน พอดีเด๊ะ พอแปะแนบสนิทแล้ว ก็บิดเปียไปซ่อนมันไว้ด้านหลัง ถึงเวลาทดสอบแล้ว
หนูรอให้มื้อเย็นเสร็จก่อนแล้วกันนะคะ หนูไม่ได้แอบเอาขนมไปใช่ไหม แม่ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ได้เอาอะไรไปเลยค่ะ รักแม่นะคะ มันได้ผลจริงด้วย แอบไปแอบมาชักหิวแล้วแฮะ
เอาล่ะ พาสต้าสะเด็ดน้ำพอแล้ว เอาใส่หม้อทั้งหมดเลย โอ้ ฉันลืมอะไรไปแหละ อู้ ดูชีสกับมะเขือเทศน่าอร่อยนี่สิ ไม่ เอามือออกไปจากชีสเลยนะ อย่ามายุ่งก็จบละ อืม ฉันว่าฉันน่าจะใช้นี่ทำอะไรได้นะ เอาล่ะ มากับฉันเลยเจ้าตะแกรงโอเค ฉันมีตะแกรงกรองละ ตอนนี้ฉันต้องการต้นไม้สด และที่บอกว่าสด ฉันหมายถึงของปลอมน่ะ ใส่ลงไปในรู ใส่เข้าไปให้ทั่วตะแกรงกรอง ดูดีนี่ เสร็จ เอาล่ะ หั่นมะเขือเทศเสร็จแล้ว ต้องมาเงียบๆเหมือนกับต้นไม้ นี่ไงชีส ได้โอกาสเอาไปแล้ว แล้วก็ถอยออกมาอย่างมีชั้นเชิง แอบแอบ <gasps> ชีสล่ะ ชีสไม่อยู่แล้วมันหายไปไหนอะ เดี๋ยว นั่นมันอะไรอะ แค่ต้นไม้สินะ ฉันต้องหาชีส yes การปลอมตัวเป็นต้นไม้ได้ผล อืม อร่อยมาก
คราวนี้นายต้องเป็นฝ่ายแพ้แน่ ฉันเอาอยู่เหอะ โอ้ไม่นะบอลหลุดไปแล้ว แล้วก็ตูม ฉันชนะนายอีกแล้วนะเพื่อน เกมงี่เง่า นายเก็บกระเป๋าไปอยู่หมู่บ้านคนขี้แพ้ได้เลย พอชนะก็ได้เหงื่อแบบนี้แหละจริงไหม ไหนดูซิ โอ้ไม่ สายไม่ได้รับเป็นล้านเลย อะไร เอ่อ ฉันต้องกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวนี้เลย เอ่อ เจอกัน หวังว่าจะไม่เจอปัญหาหนักนะ โว้ว แม่จัดปาร์ตี้อยู่เหรอฮะ ผมเห็นแม่โทรมาก็เลยรีบกลับมาเลย เอ่อ เธอดูโมโหสุดๆไปเลยล่ะ
อยากอธิบายหน่อยไหม
เอ่อ ขอโทษครับ
ว้าว หิวจังเลย โอ้ รู้แล้ว yes สปาเกตตี้ที่เหลืออยู่ ขนมชั้นยอดเลย แค่ใส่จานเข้าไปในไมโครเวฟ โอ้ย การรอให้มันเสร็จนี่เป็นอะไรที่นานเป็นชาติเลย ในที่สุดเสร็จสักที โอ้ย ทำไมจานร้อนจังเลย ยังร้อนอยู่ไหมนะ โอ้ย แล้วนี่ล่ะ โอ้ย ครั้งนี้อาจจะได้ผลนะ โอ้ย เจค แม้แต่เด็กยังรู้เลยว่าของร้อนเนี่ยทำให้มือไหม้ได้ ใส่ถุงมือกันความร้อนสิ โอ้ว้าว ฉลาดสุดๆ ขอบคุณครับแม่ บางครั้งเขาก็ดูไม่โตเลย เห็นไหมล่ะเจค ในที่สุดก็เอาอาหารออกจากเตาได้แล้ว ให้ตาย อร่อยสุดๆเลย ล้างจานดีกว่า วางจานสกปรกลงในอ่าง เรียบร้อย อืม แต่ในอ่างมีจานเยอะแยะเลยนะ ฉันว่าฉันควรช่วยล้างจานดีกว่า หยิบฟองน้ำมาแล้วใส่น้ำยาลงไป หอฉันตาฝาดหรือเปล่า เจคล้างจานเนี่ยนะ โอ้พระเจ้า เจคช่างเป็นเด็กดีจริงๆ เขากำลังเปลี่ยนเป็นหนุ่มผู้มีความรับผิดชอบสินะ ดูทักษะการล้างจานเขาสิ ช่างมีพรสวรรค์ใช้น้ำยาได้คุ้มค่ามาก แต่ละจานก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆ แถมยังซ้อนจานถูกลำดับด้วย นี่สินะลูกชายที่ฉันเลี้ยงมา โชคดีจัง ไหนขอเข้าไปดูใกล้ๆเขาหน่อยสิ เขาทำอะไรเนี่ย นี่ใส่น้ำยาทั้งขวดลงบนฟองน้ำเลยเหรอ ไม่แปลกเลยที่น้ำยาหมดไวมาก เปลืองจริง หมดขวดเลยนะนั่น ฮ่าโดนซะเจ้าฟองน้ำแห้ง ไม่นะ น้ำยาล้างจานของฉัน เอามันนี่ เงินที่ฉันต้องเสียไป ลูกจะใส่น้ำยาลงไปจนหมดเพื่ออะไรกันฮะ คิดว่าแม่ผลิตเงินได้เองหรือไง แม่ทำอะไรเนี่ย ออกไปเลยนะ เฮ้ได้ผล ไม่ต้องทำงานบ้านแล้วสิ แม่จะไม่ยอมให้ฉันล้างจานอีกแล้ว